แย่ละ นากินาตะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นากินาตะทุกคนเลย เอาไงดี อืม อืม โอ้เฮ้ย มันมีกระบวนท่าสุดท้าย เหรอ เฮ้ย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  มีคนใช้ปืน <laughs> เงาใช้เก่งแต่ว่าใช้ปืนได้แย่มากเลยหลวงพ่อ ช่วยไม่ได้เปลี่ยนอาวุธ เฮ้ย โอ้โหโอ้ ว้า อะไรวะนะ เฮ้ย ปืน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนแย่ละ อืม